น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาได้เอ่อล้นตลิ่งเข้าบ้านบัวเกสต์เฮาส์ตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้เจ้าของบ้านต้องขนข้าวขนของขึ้นที่สูงหนีน้ำเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี เมื่อฝนตกหนักจึงกลายเป็นเรื่องปกติของคนริมน้ำ
แล้วมาอยู่2-3 วันเนี่ยเริ่มขึ้นหนักเลย ใช่3 วันเนี่ยเริ่มท่วมใต้ถุนเลย ใช่ เพราะว่าไม่ประมาทไงเราเตรียมไว้ก่อนแล้วเพราะเราเคยท่วมมาสักเคยแล้วเราก็คิดว่าต้องเตรียมแล้วล่ะต้องเตรียมขนของขึ้นเลย
แต่ที่ไม่ปกติคือเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่เมื่อปี 2554 ซึ่งบ้านหลังนี้เคยเผชิญกับปัญหามาแล้ว ครั้งนั้นน้ำจากเจ้าพระยาได้ทะลักท่วมสูงถึงชั้น 2 ของบ้าน เวลายาวนานกว่า 3 เดือน สร้างความเสียหายให้กับครอบครัวอย่างมาก การดีดให้สูงขึ้นเป็นแนวทางหนึ่งที่เจ้าของบ้านมองไว้เป็นทางเลือก แต่มีค่าใช้จ่ายที่สูงมาก จึงทำให้ต้องทนอยู่กับภาวะน้ำล้นตลิ่งแบบนี้เป็นประจำทุกปี
ยกถ้าเขาดีดให้ก็เอา ก็เป็นความปรารถนาดี เราก็ยอมรับ เพราะว่ารัฐบาลไม่ยกคือเราก็คงไม่มีแรงยกอะ
บ้านหลังนี้เป็นเพียงหนึ่งในอีกหลายร้อยหลายพันหลังคาเรือนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาล้วนแล้วแต่ได้รับผลกระทบจากระดับน้ำที่สูงขึ้น บ้านไหนที่มีทุนทรัพย์ก็ตัดสินใจเทกระเป๋ายกบ้าน จากบ้าน2ชั้นกลายเป็นบ้าน3ชั้น ตั้งแต่เกิดน้ำท่วมใหญ่เมื่อ2ปีที่แล้ว เพื่อหนีความเสียหายที่จะเกิดขึ้นจากน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนซ้ำซากจะเห็นได้จากความแตกต่างของบ้านทั้งสองหลังนี้ ซึ่งอยู่ในอาณาบริเวณเดียวกัน แต่การป้องกันที่ดีกว่า จึงทำให้ผู้อาศัยไม่ต้องทนทุกข์กับปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากทุกๆปี ในฤดูน้ำหลาก สอดคล้องกับแนวคิดของนายปลอดประสบสุรสวดี ประธานกบอ.ที่ได้เสนอแนวคิดยกบ้านให้ผู้ที่อยู่ริมน้ำเพื่อแก้ปัญหา หลังจากได้ล่องเรือติดตามสถานการณ์น้ำเมื่อวานนี้
จะยกบ้านขึ้น นะครับ ถ้าเป็นบ้านไม้มันก็ง่ายนะครับ ก็ยกขึ้น มายกขึ้นทุกคนก็ปลอดภัยหมดนะก็คือปลอดภัยสองรัฐบาลต่อไปก็ไม่ต้องมาช่วยทุกปีเพราะปลอดภัยหมด คือบ้านทุกหลังไม่ใช่ยกได้ นะครับ และการยกสูงเนี่ยมันก็มีปัญหานะฮะ การเซของบ้าน แล้วก็ต้องไปคิด ผมก็ว่าถ้าการตอบสนองดีก็จะเริ่มทำการสำรวจว่ามีกี่หลัง
แต่ว่าก็เป็นช่วงฤดูเพียง3 เดือนนะครับที่น้ำจะท่วมเพราะฉะนั้นถ้าเราเตรียมบ้านเรือนเตรียมการเพาะปลูกเรื่องการทำเกษตรเรื่องอาชีพของเราเนี่ยให้มันเหมาะกับพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยเราก็จะ สามารถที่จะหลีกหนีความเสี่ยง
หลังจากนี้ประธานกบอ.จะลงสำรวจพื้นที่และความพึงพอใจของชาวบ้านก่อนดำเนินการ หากแนวคิดนี้สำเร็จจะช่วยลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับชาวบ้านริมน้ำและช่วยรัฐบาลให้ลดงบประมาณด้านการช่วยเหลือภัยน้ำท่วมอีกด้วย ดิษลดาวิชัยดิษฐ NBT News Focus